บทที่สครูร้อยช่างครูร้อยช่างมานั่งแถวหน้าแล้วกราบสมภารอีกครั้งหนึ่งพูดเสียงดังฟังชัดว่าดิฉันจะพาหลานชายมาจําภาษาที่วัดนี้ค่ะท่านกรุณารับไว้ได้หรือไม่เขาลือกันว่าสมภารวัดนี้ท่านเป็นนักพัฒนาดิฉันก็อยากให้หลานชายมาอยู่กับท่านและจะบทที่วัดไหนล่ะ สมภารถามรู้สึกตะขันตะครอร้อนร้อนหนาวหนาวกลัวครูร้อยช่างจะจำท่านได้วัดกุดีทองค่ะบวชที่วัดนั้นและมาจำพรรษาที่วัดนี้จะได้เรียนกรรมาฐานกับท่านด้วยเขาเป็นหลานผู้ชายคนเดียวของตระกูลค่ะเป็นลูกชายคนเดียวของน้องชายดิฉันน้องชายของดิฉันเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อ คุณพ่อเป็นลูกชายคนเดียวของคุณปู่ครูร้อยช่างสาธยายแล้วคุณปู่เป็นลูกชายคนเดียวของคุณทวดหรือเปล่าท่านถามอย่างนึกสนุกไม่ทราบค่ะเพราะคุณปู่เสียชีวิตตั้งแต่ดิฉันเป็นเด็กถ้ารู้มาก่อนว่าท่านสมพานอยากทราบดิฉันก็จะถามคุณพ่อให้ครูวรัยหกสิบเศษ ตอบแบบประชดประชันใจก็นึกคิดว่าเอเสียงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราเคยเห็นที่ไหนหนอขอประทานโทษท่านสมพานชื่ออะไรคะหลอนถามเพราะนึกไม่ออกจริงๆว่าเคยพบพระรูปนี้ที่ไหนมาก่อนยังไม่ทันสมพานจะตอบหล่อนก็พร่งออกมาว่าเจริญจรุนรัตใช่ไหม ใช่แล้วจ้ะโยมโยมครูสบายดีหรือปลดเกษียณมากี่ปีแล้วเห็นว่าไม่มีทางเหลีกเลี่ยงอีกต่อไปพระหนุ่มจึงทักทายครูที่เคยสอนท่านมาและท่านก็เป็นเด็กซุกซนถึงขนาดเอาไม้แย่ก้นครูเพียงต้องการเพื่อให้ถูกไล่ออกครูร้อยช่างไม่ตอบ ภาพแห่แงอดีตย้อนกลับมาปรากฏในมโนทวารอีกครั้งเมื่อได้มานั่งต่อหน้าจำเลยหลอนจ้องมองพระเจริญอย่างจะกินเลือดกินเนื้อดูทีรึจีวรที่นุ่งห่มขาดวิ่นมีรอยถูกไฟไหม้คงจะยังไม่หายสุกสนกระมังจึงพูดโกรธว่าท่านมาบวชก็ดีแล้ว จะได้ไม่ไปเกเรเก,รเกรตุงกับใครเขาอีกหากไม่มีญาติโยมนั่งอยู่หล่อนก็คงจะพูดว่าจะได้ไม่ไปเที่ยวเอาไม้แย่ก้นใครเขาอีกยิ่งคิดถึงความหลังความแค้นก็ยิ่งประทุขึ้นจนแน่นในหัวอกในที่สุดจึงพูดขึ้นว่าดิฉันเปลี่ยนใจแล้วจะไม่เอาหลานมาอยู่วัดนี้ ไม่อยากใหต้องกลายเป็นโจรการพูดแรงๆเป็นทางหนึ่งที่จะระบายความแค้นแล้วจึงกราบปลกปลกสามครั้งหันไปบอกหลานชายว่าไอ้หนูเรากลับกันเถอะจำพรรษาที่วัดกุดีทองน่ะดีแล้วอย่าได้มาอยู่ที่วัดนี้เลยโยมครูใจเย็นๆจ้ะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อย่าเอามาคิดให้จิตเศร้าหมองไปเปล่าๆอาตมาก็ถูกทำโทษสมควรแก่ความผิดแล้วนี่นาอย่าผูกความโกรธไว้เลยอาตมาขออรรมนี่ก็ตั้งใจว่าจะบวชไปจนตลอดชีวิตสมพานหนุ่มพูดหมายที่จะให้ครูหายโกรธแต่ครูร้อยช่างกลับว่าเพราะท่าน เห็นว่าไม่มีใครก็จะเอาคนเกเรเก,รเกรตุงไปทำลูกทำผัวต่างหากละ่ะเห็นครูมโมโหพระหนุมยิ่งยั่วว่าคงไม่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองกระมังเพราะบางคนไม่เกเรเก,รเกรตุงแต่หาคู่ครองไม่ได้ก็มีคราวนี้ครูร้อยช่างยิ่งโกรธหัวฟัดหัวเวียงรีบลุกออกไปจากที่นั่นโดยไม่ล่ำลา หลานชายที่มาด้วยลูกตามออกไปโดยไม่รู้อินโนอินเน่ป้าของเขาทาอะไรทำอะไรไปแผลงแบบนี้เป็นประจำนี่หากไม่เกรงใจว่าเป็นพี่สาวคนเดียวของบิดาก็คงจะเลิกคบไปนานแล้วนั่นครูของสมพานหละจ๊ะนางแต้มถามขึ้นถูกแล้วจะโยมครูของอาตมาเขาขี้โมโหอย่างนี้เอง ใจจริงไม่มีอะไรหรอกท่านรีบพูดกลบเกลื่อนท่านไปทำอะไรให้แกเขาล่ะดูถ่าทางแกยังไม่หายโกรธเลยคราวนี้คนถามคือนางเช่มก็อย่แกเล่นตามประษาเด็กสนนะโยมไม่นึกว่าแกจะโกรธยั่งยืนอย่างนี้ อาตมาถูกครูใหญ่ลงโทษสาสมกับความผิดแล้วลงโทษอย่างไรครับเขี่ยนกิโลเน้นเฉลียวถามไม่ได้ถูกเขียยนรอกแค่ถูกไล่ออกถึงกลับไล่ออกเฉลียวครับท่านสมพาน์ไปแย่อะไรโย,ยมครูคนนั้นละครับเอาเถออย่าไปสนใจเรื่องในอดีตอดีตมันผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง สนใจเรื่องปัจจุบันดีกว่าเมื่อกี้โยมถามว่าการทำบุญสิบแบบมีอะไรบ้างใช่ไหมใช่จ้ะฉันเป็นคนถามเองนางโถตอบ,บใจฟังใจฟังให้ดีอาตมาจะอธิบายให้ฟังเรื่องนี้สำคัญมากนะเพราะว่าชาวพุทธเรามักจะเข้าใจกันว่าการทำบุญนั้นนะต้องถวายสังฆทาน ทอดผ้าปา่าทอดกระถินสร้างโบสถ์สร้างศาลาคือไปคิดว่าต้องเสียเงินถึงจะได้บุญความจริงแล้วน่ะการทำบุญไม่ต้องเสียเงินก็ได้อัตมาจะบอกวิธีการทำบุญสิบแบบที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบและโยมพิจารณาเองก็แล้วกันว่าแบบไหนต้องเสียเงินแบบไหนไม่ต้องเสียเงิน การทำบุญแบบไม่ต้องเสียเงินมีเหรอจ๊ะนางแต้มถามนางเข้าใจว่าเสียเงินเสียเงินมันก็ไม่ได้บุญมีสิแล้วก็ได้บุญมากกว่าแบบเสียเงินอีกด้วยพระเจริญตอบแล้วท่านจึงอธิบายว่าบุญกิริยาวัตถุสิบก็ได้แก่ทานนามายัยคือการทำบุญด้วยการให้ปันสิ่งของ การสร้างโบสถ์สร้างสาลาจะสร้างกี่หลังทอดผ้าป่าทอดกระถินสักร้อยครั้งก็เป็นทานาไมได้บุญน้อยกว่าข้อศิลไมซึ่งเป็นการทำบุญด้วยการรักษาศีลโยมสร้างโบสถ์สิบหลังแต่ไม่มีศีลเลยก็ได้บุญน้อยกว่าการถือศีลแต่ไม่เคยสร้างโบสถ์การถือศีลเนี่ยได้บุญมากกว่าการสร้างโบสถ์อีกหรอครับ อุบาสกถามถูกแล้วแล้วก็ได้บุญมากกว่าการถือศีลคือเจริญภาวนาที่เรียกว่าภาวนาไม่โยมมาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยก็จัดเป็นภาวนาไหมได้บุญมากกว่าการรักษาศีลแปลว่าผมไม่ต้องรักษาศีลแต่มาเจริญภาวนาได้บุญมากกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่โยมจะเจริญภาวนาไม่ได้หากไม่มีศีลเป็นพื้นฐานต้องรักษาศีลด้วยอย่างโยมมาปฏิบัติเนี่ยโยมก็ต้องสมาทานอุโบสถศีลใช่ไหมก็เท่ากับโยมได้ทำบุญถึงสองอย่างคือทั้งศีลไมและภาวนาไมา้จึงได้บุญมากกว่าการรักษาศีลเท่านั้นแล้วแบบที่สี่ละจ๊ะ นั่งโถถามแบบที่สีวเรียกว่าอปัจยนะไมคือการมีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ครูอาจารย์เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมยกตัวอย่างเด็กที่พ่อแม่อบรมมาดีไปลามาไหว้เจอคนเท่าคนแก่ก็เลี่ยงทางให้เจอพระก็นมัสการ เพียงเท่านี้ก็ได้บุญแล้วส่วนญาติโยมที่เป็นผู้ใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์ล้มหายตายจากอาจคิดว่าทำแบบนี้ไม่ได้ทำได้การอ่อนน้อมต่อมตนต่อพระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นอภัยจยณะใหม่แม้อีฉันกำลังจะเรียนท่านสมพานอยู่พอดี ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ของอิชันพากันตายหมดแล้วอิชันคงทำบุญแบบนี้ไม่ได้เหมือนท่านสมพาร์จะรู้ได้ตอบให้อิชันหายข้องใจขออนุโมทนาท่านเก่งเหลือเกินสตรีอายุน้อยที่สุดพูดขึ้นหล่อนคงจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับท่านแบบที่ห้าละจ๊ะนางโถรีบถาม พราะเกรงจะเสียผลประโยชน์อันพึงได้จากการฟังธรรมแบบที่ห้าเรียกว่าเวย,ยาวัจ,จะนะใหม่บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายรับใช้พูดถึงเรื่องเนี้ยทำให้อัตมานึกถึงขอทานสองผัวเมียเชื่ออะไรก็จำไม่ได้เสียแล้วบ้านแกอยู่ภัยขวางโน่นทำไมท่านสมพาน จึงนึกถึงแกล่ะนางแต้มถามเพราะแกใจบุญนะสิขอทานเข้ามาได้แกแบ่งทำบุญครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไปเลี้ยงลกูกเวลาวัดวามีงานแกก็ไปช่วยตัวเป็นเกลียวถ้าผัวช่วยตักน้ำยายเมียก็ช่วยล้างชามแกชอบฟังเทศด้วยนะเวลาไปบ้านโยมยายมีเทศมหาชาติ แกก็มาขอทานได้แล้วก็ยังไม่ยอมไปแกจะขอฟังเทศให้จบก่อนชาวบ้านเขารักแกกันทุกคนพระนมเล่าความหลังยังจำภาพขอทานสองผัวเมียได้ติดตาสแสดงว่าได้บุญหลายอย่าง ชาติหน้าคงไม่ต้องไปเกิดเป็นขอทานอีกอุบาสกว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าชาติเนี้ยแกก็ไม่ได้เป็นขอทานแล้วเพราะว่าลูกๆกแกโตขึ้นมีการมีงานทำก็พ่อแม่มาพ่อแม่มามาเป็นขอทานอีกต่อไปตอนตาผัวตายอาตามาย,ยังไปเผาศพแกเลย นิมนท์ทันสมพานเทศเรื่องการทำบุญต่อเธอจะคนกลัวเสียผลประโยชน์เรียบนิมนต์ถึงข้อไหนแล้วล่ะโยมข้อห้าจะ้ะนางตอบข้อหกหรือข้อหกเรียกว่าปฏิทานนาไมายบุญสำเร็จด้วยการเฉลี่ยส่วนแห่งความดีให้ผู้อื่นเช่นว่าโยมมาทำบุญที่วัด พอกลับไปบ้านโยมก็บอกลูกหลานว่าอย่าเอาบุญมาฝากปู่เอาบุญมาฝากหรือว่าโยมอุทิศไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเจรีก็ดีก็ดีก็ดีมิตรสหายหรือเจ้ากรรมในเวรก็ดีเรียกว่าปัดติดทานะไม่แต่ถ้าคนอื่นเขาไปทำบุญมาแล้วแบ่งให้เราเช่นบอกว่าฉันไปเข้ากรรมฐานเอาบุญมาฝากจ้ะ เราก็ยกมือขึ้นสาธุอนุโมทนาบุญกับเขาเราก็ได้บุญเรียกว่าปัตตานุโมทนาไหมา่เป็นข้อที่เจ็ดส่วนข้อที่8กับข้อที่9คือธรรมัสวรรณาใหมา่และธรรมเทศนาใหมา่โยมฟังอาตมาเทศโยมก็ได้บุญอาตมาเทศให้โยมฟังอาตมาก็ได้บุญเพราะ ธรรมสวนาหมาก็คือบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมส่วนธรรมเทศนาหมานั้นคือบุญสำเร็จได้การสั่งสอนธรรมงั้นพระก็ได้โปรดโยมตรงที่สามารถทำบุญแบบที่9ได้แต่ว่าโยมทำได้แค่แบบที่8อย่างนั้นใช่ไหมครับอุบาสกกังขา ทั้งพระทั้งโยมสามารถทำบุญแบบที่8แล้วก็แบบที่9ได้ก็เวลาที่โยมมาปฏิบัติเนี่ยนะพอกลับไปบ้านก็ไปสอนลูกหลานให้เดินจงกรมให้นั่งภาวนาก็จัดเป็นธรรมเทศนาใหม่หรือว่าสอนให้เขาละเว้นจากการทำชั่วสอนให้ทำความดีก็เข้าขายแบบที่9แล้วทำไมจะทำไม่ได้ นิมนต์ต่อข้อสุดท้ายเลยจ้ะนั่งโถนิมนต์อีกข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดแล้วก็ได้บุญมากที่สุดข้อนี้มีชื่อว่าทิฏฐุชุกรรมคือบุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรงซึ่งก็คือการสร้างสัมมาทิฏฐิหรือว่าความเห็นชอบให้เกิดขึ้นในตน เพราะถ้ามีข้อสิบแล้วข้ออื่นๆตั้งแต่หนึ่งถึงเก็จะตามมาแต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิข้อหนึ่งถึงเก็ไม่มีจริงไหมจริงจ้ะจริงครับทั้งโยมหญิงโยมชายตอบพร้อมกันเอาละทีนี้อาตมาก็จะตั้งคำถามโยมช่วยตอบหน่อยนะอาตมาถามว่า การทำบุญทั้งสิบแบบนี้ถ้าแบ่งอย่างกว้างๆออกเป็นสามแบบคือธานาไมศีรไมและภาวนาไมแล้วก็เอาเจ็ดข้อที่เหลือสมเคราะห์เข้าในสามข้อนี้โยมลองช่วยกันคิดซิว่าข้อสี่ถึงข้อสิบจะสมเคราะห์เข้าข้อใดบ้างอิชันจำชื่อไม่ได้แล้วเรียกเป็นข้อๆดีกว่านะ อิชันว่าข้อ4กับข้อ5สงเคราะห์เข้าในข้อ2คือศิลไมัยข้อ6ข้อ7สงเคราะห์เข้าในข้อที่1คือทานามัยข้อ8ข้อ9จัดเข้าในข้อที่3คือภาวนาไมยส่วนข้อสุดท้ายอิฉันว่าเข้าได้ทั้ง3ข้อนางโถตอบ มิเสียแรงที่สนใจฟังด้วยว่านางเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแม้จะจำชื่อไม่ได้หมดทุกข้อก็ตามโยมแต้มละ่ะเห็นด้วยกับโยมโถไหมอีฉันไม่ทราบจ้ะจำไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหราก็อีฉันไม่ได้เรียนหนังสืออ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้นางแต้มแก้ตัวไกล่กล โยมโถเรียนหนังสือหรือเปล่าท่านถามนางโถไม่ได้เรียนจะ่ะอีฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมือนนางแต้มเขานั่นละจะ้ะอีฉันก็ไม่ได้เรียนนางแช่มตอบทั้งที่สมภารยังไม่ได้ถามนางกลัวจ,จะถูกถามนั่นเองเอาละเป็นอันว่าที่โยมโถตอบมานั้นนะ่ะถูกต้องทุกอย่าง ทีนี้ญาติโยมก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการทำบุญนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปแถมยังได้บุญมากกว่าคนมักเข้าใจผิดกันว่าทำบุญต้องใช้เงินก็เลยกลายเป็นซื้อบุญไปนั่นสิครับผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าเราสามารถทำบุญได้โดยไม่ต้องใช้เงินนี่ถ้าท่านสมภารไม่ชี้แจงพวกผมคงยังไม่ทราบเพราะ ไม่มีพระรูปไหนสอนอย่างนี้มาก่อนมีแต่ท่านบอกบุญโยมทอดผ้าป่าสิทอดกระถินสิจะได้บุญได้อานิสงส์คือท่านสอนแค่ทานาไมยส่วนอีกเก้าข้อท่านไม่สอนถึงสมภารองก่อนท่านก็ไม่เคยสอนอุบาสกพูดพาดพิงไปถึงสมภารที่มรณภาพไปแล้วโยม ยอมอย่าไปพูดตำหนิอย่างนั้นเลยท่านก็มรณะภาพไปแล้วบาปกรรมเปล่าๆเ,เน้นเฉลียวเตือนรู้สึกไม่พอใจบุรุษนั้นที่มาว่าสมพานที่เคยอุปการะตนมาก่อนนั่นสิโบราณท่านว่าอย่าตีคนตายหมายความว่าอย่าไปเอาคนตายมาโจมตีเพราะ เขาไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาชี้แจงแถลงไขท่านสอนไว้เป็นคำสอนครองจองกันว่าอย่าข้ามคนล้มอย่าข่มคนรู้อย่าขู่คนกล้าอย่าท้าคนพานอย่าวานคนร้ายอย่าขายคนรักอย่ากักคนรีบอย่าบีบคนบอบอย่าชอบคนชั่วอย่ายั่วคนดีอย่าตีคนตาย จำได้แล้วให้นำไปประพฤติปฏิบัติไม้ล้มข้ามได้แต่คนล้มอยากข้ามแม่ชีรูปหนึ่งเดินเข้าประตูมาญาติโยมพากันเลี่ยงทางโดยไม่ต้องให้สมภารบอกกราบเบนจังขปดิษสามครั้งแล้วแม่ชีจึงพูดขึ้นว่าฉันชื่อก้อนทองจากจะมาขออยู่วัดนี้ มาจากไหนละโย,ยมอยู่ที่วัดไหนพระเจริญถามวัดกระโจมทองจ้ะแต่อยากมาอยู่วัดป่ามะม่วงทำไมทำไม,ไมถึงอยากมาอยู่ที่นี่ล่ะวัดกระโจมทองอยู่ไม่สบายหรือถึงได้อยากย้ายวัดก็สบายดีจ้ะคือฉันฝันติดติดกันสามคืนฝันว่าเทวดาสั่งให้มาอยู่ที่วัดป่ามะม่วง เทวดาบอกว่าเขาอยู่ที่ต้นพิกุลหลังโบสถ์ฉันมาก็เห็นต้นพิกุลจริงๆขอให้ฉันอยู่เถอนะท่านแม่ชีวัยแปดสิบเศษขออนุญาตหลังจากเล่าให้ท่านฟังแล้วเอาเถอะไหนๆก็เป็นคำสั่งของเทวดาอาตมาเป็นมนุษย์หรือจะยบังอาจไปขัดขืนสมภารวัดป่ามะม่วงพูดยิ้มยิ้ม ญาติโยมที่นั่งนะที่นั้นต่างพากันอยากรู้ว่าเทวดาหน้าตาเป็นอย่างไร